ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับคาวากุจิโกะนะครับวันนี้ที่ไปเนี่ยเป็นวันที่ ห้า ของเดือนมีนานะครับหิมะตกเยอะมากส่วนไอ้ร้านเขียวๆนั่นแหละเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่าถูกขนาดไหนนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนท้องถิ่นแล้วมันเหนื่อยมากไม่รู้จะกินอะไรแล้วเข้าซูชิโร่นี่แหละง่ายสุดเฮ้ยโอ้โหคุณภาพอาหารนะ ผมบอกไว้ก่อนมันยังไงก็ต้อง ต้องยอมเขาอะอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมแต่ราคาอาหารเนี่ยมันถูกจริงๆอะมันถูกมากส่วนใหญ่ทุกคำเนี่ยสตาร์ทเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาท ส่วนมันปูที่เห็นเนี่ยนะครับผมสั่งมาไม่ต่ำกว่า สามสี่ จานนะคือ happy และชอบมากๆส่วนทูน่าเนี่ยเป็นของโปรดของผมอยู่แล้วไปทีไรก็สั่งทุกทีนะครับส่วนคำนี้เนี่ยต้องบอกว่ารสชาติอร่อยไม่ติดเปรี้ยวเลยนะครับผมอันนี้คือทีเด็ดครับผมสั่งมาประมาณสี่จานได้เพราะมันคุ้มอ่ะมันถูกคำละประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับแล้วก็ยังมีกุ้งหวานอีกของอีกเยอะเลยนะครับแต่วันนั้นเราเหนื่อยมากๆนะครับก็เลยหาอะไรกินกินก่อนละเดี๋ยวค่อยไปรีวิวจริงจังมื้อหน้านะครับผมคอยติดตามใน ep สาม นะครับ